ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนอะไรคะ สวัสดีค่ะ
โรงเรียนบ้านเฉนียงครับ
โรงเรียนบ้านเฉนียงนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรคะ
เครือข่ายโรงเรียนท่าตูมสามครับ
วันนี้เรามาทำอะไรคะสอนอเต้ย
อาสี่
ท่าตูมสี่ค่ะ
วันนี้เรามาติดนิเทศติดตามให้กำลังใจ การเตรียมความพร้อมการประเมินภายนอกรอบที่ห้าครับ
ค่ะ แล้วก็มาชมบริบทด้วย บริบทสวยมากค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ท่านผอธนิตเยี่ยมลำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ โรงเรียนบ้านเฉนียงมีฟาร์มเลี้ยงไก่ด้วย ซึ่งเป็นไก่ไข่ค่ะ และยังมีโรงเพาะเห็ดนางฟ้า ซึ่งจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนได้ดูแล โรงเพาะเห็ดนะคะ และยังมีแปลงเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเน้นการจัดการเรียนรู้ทักษะอาชีพให้กับผู้เรียนทุกคน ซึ่งแปลงผักสวยมากนะคะ วันนี้นำบรรยากาศของโรงเรียน บ้านเฉนียงมาให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ และยังไม่เพียงเท่านี้นะคะ บริบทโดยรวม ทุกจุดสะอาดสะอ้านเป็นระบบระเบียบนะคะ และอยู่ในโซนเดียวกัน เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่สามารถจัดการและบริหาร บริบทได้สวยงามมาก ห้องน้ำสะอาดสุขาดีมีความสุขค่ะ confirm เลยค่ะว่าสะอาดจริง ถือเป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่มีศักยภาพทั้งด้านผู้เรียน ด้านครูและด้านผู้บริหารเลยนะคะ
วันอังคารที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายประยงเหลาลักษณ์จันยา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง มอบนายสุธีชิงชนะ ศึกษานิเทศที่ปรึกษาโครงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง พร้อมด้วยคณะศึกษานิเทศ เพื่อพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาของโรงเรียนในสังกัด และเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับการประเมินคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน สถานศึกษาภายในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด มีความรู้ความเข้าใจระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และเตรียมความพร้อมรับการประเมินรอบที่ห้า ตามกฎกระทรวงการประเมินคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สามารถนำไปสู่การขับเคลื่อนการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ ณ โรงเรียนบ้านเฉนียง โดยการนำของนายธนิตเยี่ยมรำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเฉนียง อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์
รู้ไหมว่าคิดถึงเธอทุกเวลา นับวันตั้งตา จะมาได้เจอเจอ ฝากมาเป็นเสียงเพลงแทนคำพูดจา บอกลมช่วยพัดพา ส่งข่าวว่าคิดถึงกัน มีเรื่องราวเรื่องใด ทำให้เธอเจ็บ แม้เพียงรอยเล็บ ให้เธอต้องเจ็บใจ ขอให้คิดถึงฉัน คนนี้ได้ไหม อย่างที่หัวใจ คนนี้คิดถึงเธอ จะขอรักเธอนั้นเป็นที่หนึ่ง จะขอคิดถึงเธอเสมอใจ จะขอเป็นคนคอยเฝ้าห่วงใย วันนี้หรือวันไหนยังเหมือนเดิม
จากการนิเทศติดตามความการเตรียมความพร้อม โรงเรียนบ้านเฉนียงเพื่อรองรับการประเมินรอบห้า มีความพร้อมได้รับการประเมินแล้วครับ เยี่ยมมากครับ